เวลาในยามเย็น เกมเมอร์สายคอนโซลรุ่นเก่ากับนาม aconztv กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านและทิ้งภารกิจทุกอย่าง ที่ค้างคาในเวลานั้นจนหมดสิ้น เหลือเพียงแค่เป้าหมายเดียวกับความมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะกลับไปหาเครื่องเล่นเกมคอนโซล ที่มีความผูกพันมาตั้งแต่ในวัยเยาว์จนมาถึงปัจจุบันกับวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ PlayStation ห้า และเขาเองก็เชื่อว่าเหล่าเกมเมอร์ทั่วทั้งโลกก็คงทำแบบเขาอยู่เช่นกันกับเวลาในขณะนั้น และทางประเทศไทย เวลา สามโมงเย็นของวันนี้ นั่นก็คือการปล่อยตัวเกม demo Final Fantasy ภาคที่ สิบหก ที่ให้สิทธิพิเศษเฉพาะสาวก PlayStation ให้ได้เล่นกันแบบจุใจ ยาวนานถึง สอง ชั่วโมงเต็มๆ ก่อนที่ตัวเกมนี้จะวางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลกในช่วงสัปดาห์หน้า และมันก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์ได้บ่อยมากนัก ในชีวิตของผู้ชายที่ชื่นชอบการเล่นเกมคนคนหนึ่ง เมื่อถึงเวลาบ่ายสามโมงตรง ตัวเมฆฝนที่มาพร้อมกับสายฝนที่ตกกระหน่ำลงมาได้เหมาะเจาะกับเวลายามนั้น ซึ่งเหมือนจงใจเพื่อสร้างตัวบรรยากาศ ความ dark เศร้าหมองในโลกของวาลิสเทีย ในเกม Final Fantasy ภาคที่ สิบหก ที่ชายคนนี้กำลังจะได้เล่นในอีกไม่กี่นาที สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกันอีกครั้งกับวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับ ผมก็จะขอรบกวนเวลาเพื่อนๆไม่มากแล้วกันนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆตอนนี้ก็คงกำลังง่วนอยู่กับการดาวน์โหลดติดตั้งตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ สิบหก อยู่นั่นเองนะครับ หรือว่ากำลังเล่นอยู่เลย ซึ่งทางผมเองนั้นตอนนี้เวลาที่กำลังบันทึกอยู่ก็ประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับ ก็ได้เล่น จบไปแล้วนะครับกับตัว demo นะครับ แต่ก็อาจจะมีตัวรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ยังไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็เอาตัว มุมมองหรือว่าความรู้สึกที่ได้ลองสัมผัสกับตัว Final Fantasy ภาคที่ สิบหก ตัว demo นี้มาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับ และมันก็สมกับการรอคอยนะครับที่ เหล่าเกมเมอร์ได้ตั้งหน้าตั้งตารอกันว่ามันจะมีตัว demo ให้ได้ลองเล่นกันก่อนหรือเปล่า และมันก็สมใจแบบนั้นจริงๆนะครับ และจากที่ผมได้ลองเล่นตัว demo ไปได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมก็ตัดสินใจได้ทันทีเลยนะครับว่าต้องซื้อตัวเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนแรกก็อาจจะแบบมีความลังเลก่อนนะครับ ว่าถ้าได้เล่นตัว demo ก็อาจจะ ลดตัวความอยากของการเล่นได้พอสมควร ก็อาจจะไม่ต้องรีบร้อนถึงการเล่นแบบ Day one แต่ไปเก็บตัวภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆก็ได้นะครับ แต่พอมาได้ลองเล่นแล้วอ่ะโอเคครับ ตัดสินใจได้แบบง่ายๆเลยนะครับ <laughs> ว่าต้องซื้อแบบ Day one แน่นอนเนี่ยนะครับ กับตัวแผ่นตัวเกมเกมนี้นะครับ ถึงแม้การเล่นตัว demo ตัวนี้นะครับ มันจะเห็นตัวข้อเสียในบางจุดของตัวเกมนี้นะครับ ที่มันเกิดขึ้นมาให้เห็น ถึงแม้เพื่อนๆจะปรับตัว config ตัวภาพแบบเน้น frame rate แล้วก็ตามนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอาการ drop ลงบ้างบางช่วงกับฉากที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ในฉากของการต่อสู้นั้น ทางค่าย Square Enix ก็กลับทำได้ไหลลื่นแบบชนิดไร้รอยต่อ ตามสมรรถนะประสิทธิภาพของตัวเครื่อง PlayStation ห้า ได้อย่างดีเลยนะครับ แถมการใส่ตัวระบบ Cinematic เข้ามาในระหว่างการต่อสู้นั้น มันก็ทำได้อย่างรวดเร็ว กระชับและง่ายต่อการเล่น และแถมก็ยังกดง่ายอีกนะครับ ขนาดผมจิบกาแฟไป อึกหนึ่งนะครับยังกดทันเลยนะครับกับตัวปุ่มกดมันก็ทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่หรือหน้าเก่านั้นก็อาจจะไม่ต้องพะวงในเรื่องของความยากของตัวเกมมากสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะได้เสพไปกับตัวระบบของ gameplay และตัวเนื้อเรื่องของตัวเกมนี้ที่มันน่าจะเริ่มมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งในตัว demo ตัวนี้นะครับทางค่าย Square Enix ก็พยายามนำมาอัดอยู่ในการเล่นประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนะครับถ้าตีเป็นตัวเลขนะครับให้เหล่าเกมเมอร์ได้สัมผัสกันเรียกว่าครบรสเลยนะครับทั้งของการปูเนื้อเรื่องของ ช่วงเริ่มต้นนะครับที่มันเหมาะแล้วกับเรท เอ็ม นะครับที่ผู้เล่นต้องมีอายุที่สิบเจ็ด ปีขึ้นไปนะครับเพราะมัน dark ได้ใจจริงๆแถมการใส่ตัวระบบ battle อย่างการต่อสู้ของตัวสัตว์อสูรหรือ aconz นะครับก็ได้ใส่เข้ามาให้เหล่าเกมเมอร์ได้สัมผัสความอลังการของการต่อสู้ที่บอกเพื่อนๆได้เลยว่ามันอลังการงานสร้างจริงๆนะครับซึ่งผมก็เชื่อเลยว่าเพื่อนๆคนไหนตอนนี้ที่มีเครื่อง PlayStation ห้า อยู่ในมือนะครับก็คงกำลังง่วนอยู่กับการเล่น Final Fantasy ภาคที่ สิบหก อยู่แน่นอนนะครับและเพื่อนๆมีความรู้สึกเหมือนกับผมหรือไม่หลังจากที่ได้ลองสัมผัสแล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้นะครับส่วนในครั้งนี้ผมก็ไม่ขอรบกวนเวลาเพื่อนๆแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Get 'em, boys. You know what to do.